สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะครับมาฮอดแล้วครับตอนนี้ครับเป็นตัวเลขของเก๋ใหญ่เด้อครับเด้อครับเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ ครับ ก็ได้ส่งมาแล้วก็คือสีท่านเนาะครับ คือสีท่านเวลาอยู่ครับสำหรับเก๋ใหญ่ก็ส่งอยากซ่าแหน่จังน้อยครับ สำหรับผู้ติดตามครับ ทางช่องเก๋ลำไย ก็มีครับทางช่องเสียงยาพาเลาะครับ ชุดนี้เป็นของเก๋ใหญ่แหละครับเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับงวดที่แล้ว งวดที่แล้วของเก๋ใหญ่เมืองทองครับ เก๋ใหญ่เมืองทอง ครับงวดวันที่สิบแปดแหละครับวันพุธเนาะครับเนาะครับ เก๋ใหญ่รูดไปที่ หกกับเจ็ดแหละครับ เลขที่ออกงวดที่แล้ว สำหรับเลขที่ออกงวดที่แล้วเป็นสาม สามหกป่ะครับ เป็นสามหนึ่งครับ สามเจ็ดครับสามเจ็ดเป็นสาม เจ็ด สี่ หนึ่ง สามเจ็ดสี่หนึ่งครับ สามเจ็ด เป็นเลข ล่างครับสามเจ็ด ครับ ครับสำหรับเลขวิน กลมเด่นกับหกแหละครับหกบ่มีเนาะครับเนาะครับ เลขวินเจใหญ่ งวดที่แล้วหกเจ็ดแปดเก้าครับ หกเจ็ดแปดเก้าอันนี้เป็นชุดของเจใหญ่ครับงวดที่แล้วครับ เลขกันเบิ้ลของเบิ้ลเจ็ดเจ็ดแหละครับ เลขที่ออกกับสามเจ็ด ครับเจ็ดกับมาอยู่ครับ เข้าเจ็ดเนาะครับเนาะครับแต่ว่าเป็นตัวรองครับ เจ็ดมาครับเป็นตัวรอง ตัวเด่นของเพิ่นเป็นหกคุณครับ ครับสำหรับเลขจับคู่ งวดที่แล้วเจใหญ่จับคู่ไปหกเจ็ด หกสาม หนึ่งเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ก็มีอยู่กลางครับ เจ็ดสี่หนึ่ง ก็เจ็ดสี่เจ็ดสองตัวสุดท้ายครับเจ็ดสาม ก็เป็นตัวรองของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ ก็เป็นตัวกลับครับเป็นตัวกลับเป็นตัวกลับครับก็ถือว่าโอเคครับมา เจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดนี่ครับ ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะครับตัวนี้ครับ เลขงามๆสวยๆครับเข้าถือว่าเข้าผ่าน ครับรูดเจ็ดครับ เลขวินเจ็ดมาตัวเดียวครับ เจ็ดมาตัวเดียวครับ เลขสี่ตัวมาตัวเดียว ครับรูดรูดหกเด่นหกไปพุ่นครับ ร่องเจ็ดก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะเข้าตัวร่องครับ จับคู่มากก็ถือว่าโอเคเจ็ดสาม เจ็ดสามสามเจ็ด ครับเลขที่ออกก็สามเจ็ด ครับนี่เป็นชุดงวดที่แล้วครับ ไปต่อเลยนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับ ก็เป็นของธรรมดาแล้วครับก็มีเขามีหลุดครับ เขาแน่หลุดแน่ครับเขาก็ส่วนมากกับเขาละครับหลายครับ สำหรับชุดนี้เป็นของเจใหญ่นะครับเด้อครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี ครับผู้ ที่รับชมทางช่องเสียงยาพาเลาะครับ ผู้ติดตามครับ เอาไปโชคไปหมานเบิ้งครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบครับวันศุกร์ครับ ธันวาคม หกเจ็ดแล้วครับ เอา ครับสำหรับรูดครับเลขรูด เก๋ใหญ่ครับ รูดไปที่ รูด รูดไปที่หนึ่งครับหนึ่งและศูนย์ครับ หนึ่งและศูนย์ ครับเลขวินครับเก๋ใหญ่วินไปที่ตัวใดละบัดนี้ เก๋ใหญ่วินไปสี่ตัวมาสี่ตัว หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ครับ ศูนย์นี่อยู่หลักร้อยครับศูนย์อยู่หลักร้อย หนึ่งอยู่หลักพันหมดครับ เอา สำหรับเลขจับคู่ ครับเจ๊ใหญ่จับคู่หกคู่ครับ หนึ่งศูนย์ครับรับแรก ตัวแรกหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งครับ คือเลขเก๋ใหญ่นี่ส่วนมากสิติดเบิ้ลเนาะครับเนาะครับเบิ้ลไปนำกันเรื่อยๆ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่สองศูนย์ สองศูนย์ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์นี่งามครับ แปดศูนย์ตัวสุดท้ายเป็นแปดศูนย์ ครับ มีอยู่หกคู่ มีอยู่หกคู่นำกันครับอันนี้เป็นเลขสองตัวครับบนล่างว่าไปเนาะครับเนาะครับ บนล่างครับจับเอาเด้อครับเด้อครับจับเอาตัวเดียวของเพิ่นก็ได้ครับที่ตกตกกลมให้ เลข สามตัวครับสามตัวก็มี สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ร้อยละครับสี่ร้อย อันนี้ก็เป็นเจ็ด เจ็ดศูนย์แปด ครับนี่เจ็ดศูนย์แปด ครับนี่เป็นของเก๋ใหญ่ละครับชุดของเก๋ใหญ่เมืองทองเนาะครับเนาะครับ เขียนชื่อเพิ่นกันครับเก๋ใหญ่ เจ๊ใหญ่เมืองทองครับ เมืองทอง ครับ ครับสำหรับตัวกลมที่นี่ครับกลม เจ๊ใหญ่กลมไปที่ตัวใดแน่ล่ะ สำหรับเลขเจ๊ใหญ่กลมไปที่ เจ็ด เจ็ด กลมไป กลมไปที่ศูนย์ครับ เจ๊ใหญ่กลมไปที่ศูนย์ล่องนะครับเด้อนี่ครับ อันนี้เป็นเลขวินเอาไปวินแล้วครับ สำหรับตัวกลม หนึ่งศูนย์คือพระเอกล่ะครับ สี่ศูนย์เป็นตัวร่องครับสี่ศูนย์เป็นตัวร่อง ครับ สี่ร้อยก็มีครับสี่ร้อยเลขสามตัวครับสามตัว อ้าวแคปหน้าจอไว้ครับ ครับนี่เป็นชุดของเจใหญ่เมืองทองครับเป็นลาวพัฒนาได้ครับเด้อครับมื้อแลงวันศุกร์ครับ วันศุกร์สุดสัปดาห์ล่ะครับสองทุ่มครึ่ง ครับ เอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี ล่ะครับ มักกะจัดคัดกะพานล่ะครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงครับ ก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับสำหรับทางช่องมีให้เบิ่งเป็นประจำ จันทร์ พุธศุกร์ครับมีสามมื้อเนาะครับเนาะอาทิตย์หนึ่งครับ เว้นเสาร์อาทิตย์นะครับ ครับตัวเลขงามๆนะครับเด้อครับเอาแคปหน้าจอเลยครับ เอามาตอนมาฝากครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับทางช่องกาสีขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับขอให้พี่น้อง โชคดีมีชัยสุผู้สุคนครับลำลำรวยๆเฮงๆปังๆพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ